มาครับจะพาเข้ามาชมสวนหย่อมเล็กๆหรือว่าสวนผสมผสานเล็กๆครับผมพามาดูบ่อหอยเชอรี่สีทองครับผม อันนี้เป็นรังไข่ที่เขาเพาะพันธุ์หรือว่า ออกจากรังไข่แล้วเนาะเป็นลูกตัวเล็กๆนะครับ รังไข่ก็เป็นสีชมพูเหมือนหอยเชอรี่นาบ้านเราทั่วไปนะครับก็เหมือนกันนะครับผมนี่ครับเขาก็จะแตกออกจากรังไข่เนาะครับเนาะออกจากรังไข่แล้วก็จะมาเกาะตามพัสดุที่เราเตรียมไว้ให้เนาะนี่ครับก้านกล้วยนะครับเด้อผมเตรียมไว้ให้นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับพอโตขึ้นมาสีจะสวยสีเหลืองสีทองสวยงามครับ เอาก้านกล้วยไว้ใส่เพิ่นเป็นที่เกาะเนาะครับเนาะเขาล่วงลงมาลงดินแล้วเขาก็จะมาเกาะที่ก้านกล้วยเนาะครับเนาะ ผมเลี้ยงในบ่อดินนะครับบ่อดินนี่ก็หน้าฝนก็ดีครับ ฝนตกมาก็น้ำก็จะไหลเข้าไหลออกเปลี่ยนน้ำอัตโนมัติน้ำก็จะใสตลอดครับ แต่ถ้าช่วงหน้าแล้งเราก็ เติมน้ำก็ได้นะครับแต่หน้าแล้งผมจะปล่อยนะครับหน้าแล้งบ่อนี้ผมจะปล่อยให้ น้องเขาหรือว่าหอยเชอรี่สีทองนี้ลงไปใต้ดินเนาะลงไปใต้ดินหรือว่าไปจำศีลเนาะครับหน้าฝนเขาก็ขึ้นมาวางไข่ครับนี่ครับสีเหลืองสวยงามครับสีทองเนื้อก็สีทองนะครับเนื้อก็สีเหลืองนะครับผมแต่ถ้าเรา ไม่เปลี่ยนน้ำบ่อยเปลือกเขาก็จะเป็นสีดำๆด้วยครับเด้อสังเกตนะเป็นขี้ไข่น้ำหรือว่าตะไคร่น้ำเนาะเกาะเนาะครับเนาะอยู่ที่กับน้ำนะนี่นะครับบ่อธรรมชาติบ่อดินก็จะประมาณนี้ครับ ปูนถ้าเป็นบ่อปูนก็จะดีครับบ่อปูนเขาเปลี่ยนน้ำ น้องเขาก็จะสีเหลืองสวยงามตลอดครับนี่แหละครับถ้าเป็นบ่อดินก็เป็นตะไคร่น้ำเกาะธรรมดาเนาะครับเนาะเรื่องปกติแต่เนื้อสีเหลืองสวยงามครับนี่ครับสีเหลืองสวยงามด้วยครับเขาจะกินใบกล้วยเป็นอาหารด้วยครับเด้อตามนี้ครับผมมาเข้าสวนออกจากบ่อหอยเชอรี่สีทองก็เข้าสวนบุกต่อครับบุกหวานทานสดได้ครับไม่คันสามารถสัมผัสได้ ประกอบอาหารได้ครับ ไปแกง แบบกินสดก็ได้ครับ แกงอีสานลาวหรือว่าแกงกะทิก็ได้ครับผมมี คลิปให้ดูอยู่นะครับบุกหวานทานสดได้ครับไม่คันครับ นี่ผมปลูกจากต้นเล็กๆนะครับปลูกจากต้นเล็กๆปลูกใส่กระถางครับต้นอันนี้เป็นต้นลูกขึ้นมาแทนเนาะครับเนาะนี่ครับปลูกจากต้นเล็กๆผมก็จะปล่อยเลยครับว่าปีนี้เขาจะหัวใหญ่แค่ไหนในกระถางอันนี้คือต้นแม่ครับ ต้นแม่ที่ผมปลูก พอเขาเหี่ยวเฉาลงไปต้นใหญ่นี่คือเป็นต้นลูกขึ้นมาแทนครับนี่ต้นนี้ขึ้นมาแทนครับทดแทนจากต้นแม่ครับรากน่าจะลงใต้พื้นแล้วล่ะครับแต่ผมก็ปล่อยเลยครับจะลองดูว่าเขาจะหัวใหญ่แค่ไหนในกระถางเนาะนี่ครับอันนี้ผมลงดินนะครับปลูกจากต้นเล็กๆครับ ต้นเหลืองๆโน้นก็คือเป็นต้นแม่ครับเขาก็จะมีแขนงขึ้นมานะครับแขนงจากหัวเขาขึ้นมาเนาะนี่ครับแขนงซ้ายแขนงขวาขึ้นมาครับนี่ก็เหมือนกันครับอันนี้เป็นต้นทดแทนเนาะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่3ต้นต้นเหลืองสุดก็คือต้นแม่ ต้นแม่รุ่นที่1ครับก็ถัดไปซ้ายมือต้นนั้นก็จะเป็นนี่ต้นนี้รุ่นที่2ครับรุ่นที่2ก็จะมาเป็นรุ่นที่3นี่ครับเขาจะสลับกันเปลี่ยนอายุมากเขาก็เหี่ยวเฉาลงไปเขาก็ขึ้นมาแทนครับ ขึ้นมาแทนเรื่อยๆหัวเขาก็ขยายใหญ่ไปเรื่อยครับข้างในก็มีนะครับเด้อคุณ ข้างในก็มีครับปลูกหวานครับเป็นสวนบุกหวานเล็กๆครับก็ช่วงนี้ฤดูฝนก็กำลังเร่งขยายพันธุ์เนาะครับเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าแล้งก็จะลงหัวนะครับอันนี้อ้อยสุพรรณบุรี50นะครับอ้อยคั้นน้ำนะครับหวานฉ่ำเด้อครับเด้อไปคั้นน้ำผมก็เหลือไว้อยู่ประมาณ3หรือ4กอนะครับเมื่อก่อนปลูกประมาณเกือบ20กอครับเพราะว่าปลูกไปหลายตอแล้วครับปลูกไปหลายตอเขาขึ้นมาใหม่แล้วก็ลำเล็กผมก็เลยตัดเปลี่ยนครับเก็บไว้ขยายพันธุ์ประมาณ4กอไว้ปลูกไว้รอบหน้าครับนี่ก็บุกหวานครับนี่บุกหวานด้วยกันครับนี่ปลูกไว้นะครับปลูกไว้ทุกมองนะครับ <laughs> หัวไรไปนาเสียบเข้าไปเลยครับอันนี้หัวมันสาคูนะครับมันสาคูเผือกมันสาคูจีนนะครับนี่สีใบสีสวยงามครับใบซอยเบิดครับแมงกีนูนกิน <laughs> อันนี้กล้วยหอมทองครับแล้วก็ข้างกล้วยหอมทองก็เป็นบุกหวานนะครับนี่ครับบุกหวานเขาก็จะมีแนวนอแขนงเนี่ย <laughs> นอแขนงขึ้นมาด้วยกันนะครับเด้อนี่ อันนี้ดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งครับกระเจียวหวานทานสดได้กันนี่ครับก็จะเหี่ยวเฉาลงไปเลยครับต้นใหญ่นะครับก็จะมีต้นลูกขึ้นมาแทนนะครับเขาจะสลับเปลี่ยนกันไปเรื่อยครับถ้าต้นใหญ่ไปเรื่อยเขาก็จะหัวใหญ่ไปเรื่อยครับสัมผัสได้ด้วยครับนะผิวไม่ขรุขระนะครับผิวจะเรียบด้วยครับบุกหวานนะครับเนาะจะบ่ขั้นครับสังเกตได้ครับถ้าเป็นผิวขรุขระนั่นจะเป็น บุกขั้นเนาะครับบุกข้างโคกตามโคกตามป่าตามเขาเฮาเนาะครับเนาะอันนั้นจะขั้นเนาะครับเนาะอันนี้ก็บ่ขั้นนะครับเด้อสัมผัสได้ครับครับต้นลูกเขาขึ้นมาแทนเนาะครับ เขาจะเปลี่ยนต้นไปเรื่อยๆเพิ่นจะเปลี่ยนต้นไปเรื่อยๆเพิ่นก็จะหัวใหญ่ไปเรื่อยเด้อครับเด้อ หัวเพิ่นก็สิใหญ่ไปเรื่อยครับนี่ครับผมก็ปลูกไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็สาคูมันสาคูนะครับเด้อนี่ครับต้นเล็กครับอันนี้โดนเครื่องตัดหญ้าไปเขาก็ต้นใหม่ขึ้นมาแทนครับ นะครับก็จะปลูกผสมผสานกันไปครับ ตามด้วยกล้วยน้ำว้าครับผมกล้วยน้ำว้าติดแรงนะครับติดแรงนะครับเด้อผมก็เลยตัดแต่งให้เป็นต้นเตี้ยพอดีฝนมาเขาก็จะเป็นต้นเตี้ยก็ได้อยู่ 4-5 หวีครับกล้วยน้ำว้าพื้นบ้านเท่านะครับเนาะอยู่ไทยก็มีนะครับเนาะกล้วยน้ำว้ามีทุกสวนทุกที่นะครับ มีประโยชน์และอร่อยหวานเจี๊ยบทำ กล้วยแขกหรือว่ากล้วยบวชชีก็ได้ครับอยู่มุมข้างในนี่จะต้นใหญ่นะครับในมุมด้านนอกต้นจะเล็กนะครับมุมสวนข้างในนู้นจะต้นใหญ่ด้วยครับเด้อขอบคุณนะครับผมที่มารับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับเด้อขอบคุณครับผมครับ